อ้วนเขารักอ้วนนะ
ใครอ้วน
อ้วนเขารักอ้วนนะ
ว่าก็คือมีความทุกข์อยู่อย่างหนึ่งเนาะพี่มาโนก็เข้ามาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็ตั้งแต่เป็นแฟนกันนะคะก็พี่มาโนก็อยู่ในช่วงชีวิตของลูกว่าทุกๆช่วงเวลาทั้งช่วงที่มีความสุขแล้วก็ทุกข์มากๆเลยนะคะทุกข์มากๆจริงๆเนาะก็พี่มาโนก็อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดนะคะจนมาถึงวันนี้ค่ะ
จากที่เราคบกันมาเนี่ย มันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขอะครับ มีทุกอารมณ์ครับ ที่มันผสมปนเปไป ก็มันก็ไม่ได้มีแต่ happy หรือว่าชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ก็ มันก็เมื่อผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่า เราได้แบบผ่าน ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งความยากลำบาก มาด้วยกันนะครับ
เชื่อว่า เขาจะทำให้เรามีความสุขในชีวิตนี้ค่ะ
รักลูกว่านะครับ